รถซอยไม่ซอย นี่ก็ซอย ไฟไหม้ รถพังรถพังแล้ว สวัสดีวันศุกร์ครับทุกคน บรรยากาศครับบรรยากาศ นี่ ไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้ละห้าบาทจ้า
เอา ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท ข้าวเหนียวสิบบาทเลยครับ หน้าปากซอย เป็นเท่าไหร่ครับ
เป็นสี่สิบบาทจ้า
ขอบคุณครับ บรรยากาศกับบรรยากาศ ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ขาประจำตรงนี้ ซ่อมเป็นประจำที่ทุกคน ขอบคุณทุกคน แวะมา เยี่ยมชมจอดให้ครับ